ก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ เรามาพูดถึงเรื่องถนนข้าวต่างๆนะครับ ถนนที่ขึ้นต้นด้วยข้าวนะครับก็ที่เราจัดเทศกาลสงกรานต์นะครับ ทุกปีนะครับถนน อย่างเช่นถนนข้าวสารถนนข้าวเหนียวถนนข้าวแตนอย่างนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมที่พิเศษกว่า ที่อื่นนะครับในเมืองนะครับก็ ตอนนี้ผมก็จะ พูดต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมก็พูดไปหลายถนนแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนไปดูคลิปที่แล้วก่อนก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ผมจะมาพูดถึงถนนข้าวตอกนะครับจังหวัดสุโขทัยของเรานี่เองนะครับเพื่อนๆงานประเพณีสงกรานต์นะครับเสื้อลายดอกนะครับกระจายความสดใสเต็มพื้นที่ถนนข้าว ตอกนะครับจัด ที่เมืองสุโขทัยและสวนสาธารณะริมปิงน้ำริมแม่น้ำยมนะเพื่อนๆขออภัยระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 เมษายนนี้นะครับ จัดกิจกรรมมากมายก็อย่างเช่น กิจกรรมการก่อพระเจดีย์ทรายเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาณวัดราชธานีชมขบวนแห่สืบสานวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่สวยงามของตำนานนางสงกรานต์รอบตัวเมืองเทศบาลสุโขทัยนะครับ แล้วก็กิจกรรมสรงน้ำพระภิกษุนะครับแล้วก็รูปหล่อพระแม่ย่าองค์จำลองนะครับ หลวงพ่อเป้ากิจกรรมการประกวดเทพีสงกรานต์หนูน้อยสงกรานต์และนางงามวันวานจากชุมชนเมืองสุโขทัยธานีนะครับเพื่อนๆรวมทั้ง เพิ่มบรรยากาศความสนุกกับ <coughs> กิจกรรม รำวงย้อนยุคนะครับแล้วก็ร่วมเล่นน้ำสงกรานต์บริเวณหอนาฬิกาใจกลางเมืองสุโขทัยด้วยนะครับตรงนี้เป็น ถนน ข้าวตอกสุโขทัยนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูว่าถนนข้าวแตนนะครับเมืองน่านนะเพื่อนๆว่า เขามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ แอวน่านม่วนใจรับสงกรานต์นะครับเพื่อนๆบริเวณถนนข้าวแตนระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนตั้งแต่เวลา 12 ถึง 19.00 น.นะครับ ภายใต้แนวคิด 4 ปลอดนะครับ 1 ปลอดเหล้า ปลอดเบียร์ปลอดนุ่งสั้นปลอดการทะเลาะวิวาทและก็ ต้องปลอดภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็จะมี พบกับความสุขจากกิจกรรมร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ปีใหม่เมืองน่านนะครับม่วนใจ ห่วมใจ ใส่ขั้วเมือง ร่วมกันใส่ผ้าพื้นเมือง ร่วมงานพร้อมรับชมการแสดงนะครับจากศิลปินชื่อดังอย่างเช่นเป็กกี้ศรีธัญญานะครับไอซ์ศรัณยูนะครับป๊อปปางกูลนะครับแล้วก็ ร่วมเล่นน้ำที่ซุ้มเล่นน้ำวัฒนธรรมกว่า30ซุ้มนะครับในบริเวณ งานด้วยนะครับเพื่อนๆนี่เป็นถนนข้าวแตนนะครับของจังหวัดน่านนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูถนนข้าวสุกอ่างทองกันดูนะครับว่า เขาจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆถนนข้าวสุกเฟสติวัล 2024 นะครับถนนข้าวสุกอ่างทองจัดขึ้นในวันที่ 13 ถึง 16 เมษายน 2567 นี้นะครับถนนข้าวสุก อำเภอวิเศษชัยชาญชวนใส่เสื้อลายดอกเที่ยวแบบปลอดแอลกอฮอล์สืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยการชมขบวนแห่พระ พุทธ พุนศาสตร์นะครับพิธีสรงน้ำพระสงฆ์นะครับแล้วก็พิธี รดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่และชมขบวนแห่นางสงกรานต์นะครับประกวดนางสงกรานต์ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็การละเล่นวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับ และที่พลาดไม่ได้ก็คือ ความ คอนเสิร์ตนะความมันเต็มสตรีมกับบูธดีเจโชคนะครับ ไข่ย้อยนะครับเพื่อนๆพร้อมรถเครื่องเสียงนะครับเพื่อความสนุกสนานบันเทิงนะครับก็นี่ก็เป็นกิจกรรมของถนนข้าวสุกจังหวัด อ่างทองนั่นเองนะครับเพื่อนๆต่อไปเรามาดูถึง ถนนข้าวหางนะครับเพื่อนๆจังหวัดสกลนครนะครับ งานมหาสงกรานต์ถนนข้าวห้างถิ่นไทยสกลนะเพื่อนๆละเบอร์ ชวนเที่ยวสงกรานต์ปลอดภัยสนุกไร้แอลกอฮอล์ในวันที่ 12 ถึง 15 เมษายนนี้ถนน ข้าวห้างนะครับลานร5นะครับ ในปีนี้ก็จะพบกับมหกรรมอาหารปลอดภัยอุโมงค์น้ำคอนเสิร์ตสุดมันและกิจกรรมสะท้อนวัฒนธรรม มีการสรงน้ำพระตักบาตรปล่อยปลาณ สะพังทองนะครับ ก็จะมีการประกวดก่อเจดีย์ไซน์ด้วยนะครับเพื่อนๆพร้อมตื่นตาตื่นใจกับขบวนแห่สงกรานต์นะครับ วันที่ 13 เมษายน ณ วัดพระธาตุเชิงชุม วรวิหารนะครับเพื่อนๆโดย ขอความร่วมมือให้เล่นน้ำสงกรานต์อย่างสุภาพนะครับ แล้วก็ ไม่เล่นแป้งไม่เล่นน้ำสี รวมถึงงดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในบริเวณงานครั้งนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมของงานถนนข้าวห้าง สกลนครนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูถนนที่พังงากันบ้างนะครับว่าเป็นถนน นี้เขาเรียกว่าถนนข้าวดอกข่านะเพื่อนๆ ถนนข้าวดอกข่าพังงา เป็นมหาสงกรานต์ถนนข้าวดอกข่า จัดขึ้นวันที่ 12-13 เมษายนนี้นะครับ บริเวณ ชุมน้ำหนองมูลตะกัว เทศบาลตำบลคึกคักภายใต้แนวคิดสงกรานต์ร่วมใจปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์นะครับเพื่อนๆโดยวันที่ 12 เมษายนตั้งแต่เวลา 17.00 น. ถึง 23.00 น. ก็พบกับการแสดงคอนเสิร์ตวงดนตรีและการประกวดเทพีมหาสงกรานต์ด้วยนะครับ แล้วก็ ถนนดอกข้าวดอกข่านี้นะครับ วันที่ 13 เมษายนเวลา 08.00 น.นะครับถึง 12.00 น.นะครับเชิญร่วมงานก่อเจดีย์ไซน์สงน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับ ก่อนเวลา 13.00 ถึง 23.00 ก็จะเพิ่มบรรยากาศกับเสียงเพลงของศิลปินท้องถิ่น จากจังหวัดต่างๆในภาคใต้อย่างเช่นวง บิววาไรตี้ วงต้นตาล วงมหาจำเริญ วงสตันแมนวาไรตี้ รวมทั้งสนุกสนานทั่วไปนะครับแล้วก็เล่นน้ำในอุโมงค์น้ำขนาดใหญ่ภายในงานให้ นักท่องเที่ยวได้เล่นกันด้วยอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงถนน ข้าวเกรียบงาดำ ตัวนี้เป็นของจังหวัดตากนะครับเพื่อนๆ เป็นงานอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ประจำปีของจังหวัดตากนะครับจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 15 เมษายน นี้นะครับณถนนข้าวเกรียบงาดำริมปิงอำเภอเมือง จังหวัดตากนะครับชุ่มฉ่ำรับปีใหม่ไทย ทั้งฉ่ำเย็นทั้งชื่นใจสนุกสุขใจไร้แอลกอฮอล์ เปิดงานวันที่ 13 เมษายนนี้ด้วยขบวนแห่เชิงวัฒนธรรมสุดอลังการจากจุดเริ่มต้นที่กาดนั่งยอง คล้องยามนะครับกาดนั่งยองคล้องยามนะเพื่อนๆได้เคยได้ยินกันหรือเปล่าหรือว่าใครๆได้ไปเที่ยวกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ในเวลา 15.00 น. ถึง 17.00 น. พร้อมชวนทำบุญตักบาตรรับปีใหม่ณวัดมณี บรรพตวรวิหารนะครับเวลา 07.00 น. ถึง 08.00 น. ไม่เพียงเท่านั้นนะครับภายในงานยังมี บรรดาอาหารเครื่องดื่มมาให้เลือกซื้อเลือกหาทานได้อย่างจุใจเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ ทั้ง ที่วัด มณี บรรพตวรวิหารนะเวลา 07.00 น. ถึง 08.00 น. ไม่เพียงเท่านั้นภายในงานก็จะมี ตรงนี้นะครับก็อาหารเครื่องดื่มนะครับให้เราได้ซื้อทานกัน นะครับ และมีการแสดงเวทีมวยนะครับมวยคาดเชือกนะครับ ก่อนจัดเต็มคอนเสิร์ตสุดมันนะครับ เวลา 18.00 น. ถึง 22.00 น. นะครับล็อกรุ่นใหญ่เลยนะครับอย่าง เช่นอีทวงฝ่ายนะครับก็เข้ามาแสดงคอนเสิร์ตที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็อูธรรมธรนะเพื่อนๆแล้วก็รวมถึงการแสดงดนตรีของคนเมืองตากด้วยนะครับเพื่อนๆต่อไปเรามาดู ถนนข้าวแช่ราชบุรีนะครับ ชุ่มฉ่ำวัฒนธรรม สนุกได้ทั้งครอบครัวจัดมาตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 8 เมษายนนี้แล้วนะเพื่อนๆณถนนข้าวแช่บริเวณริมน้ำนะครับ วัดตาลปากรัดอำเภอบ้านโป่งนะครับ ตรงนี้เราก็พาครอบครัวแต่งชุดมอญนะครับเที่ยวสงกรานต์ถ่ายรูปเช็คอินขบวนการแห่ส่งน้ำพระทั้งทางเรือและรถ บุพชาตินะครับและก็เพลิดเพลินกับขบวนแห่กองยาวนะครับ แล้วก็การละเล่นพื้นบ้านเพลงฉ่อย เพลงอีแซวนะครับแล้วก็รำวงสงกรานต์นะครับ มวยทะเลแข่งพายเรือหัวใบ้ท้ายบอดนะครับเพื่อนๆแข่งเรือลีลาหัวเรือประเพณีส่งข้าวแช่ของวิถีมอญ ที่หาดูได้ยากแล้วในปัจจุบันนะครับก็ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีศิลปินพื้นบ้านชื่อดังนะครับลำตัดคณะ ดาวุฒนะครับบุตรพิมายก็มาเล่นด้วยนะครับแล้วก็สมหญิงศรีประจันนะครับศิลปินจากวิทยาลัยนาฏศิลป์วิทยาลัยศิลปากรนะเพื่อนๆและฟ้อนลำมอญจาก เครือข่ายวัฒนธรรมของราชบุรีนั่นเองนะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็เป็น กิจกรรมของถนนข้าวแช่ราชบุรีนะครับ ต่อไปเรามาดูกิจกรรมของถนนข้าวคั่วนะครับเพื่อนๆนครราชสีมานะครับ ชวนมาร่วมงาน เสริมสร้าง สงกรานต์ศาสตร์สุขระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนนี้นะครับบริเวณถนนข้าวคั่วนะครับและสถานีขนส่งอำเภอเสริงสางนะครับสืบสานประเพณีนะครับถนนข้าวคั่ว มาร่วมกันสร้างตำนานถนนข้าวคั่วของเราชาวโคราชนะเพื่อนๆ พบกับกิจกรรมสนุกสนานมากมายนะครับ อย่างเช่นมาศาสตร์มาสุขมารื่นมาเริงมาบันเทิงใจ อุโมงค์น้ำพระพุทธมนต์ยาวกว่า 20 เมตรเลยทีเดียว ประพรมตลอดงานคว้าชุดไทยมาใส่เล่นสงกรานต์สร้างตำนานประวัติศาสตร์เล่นเวฟคลื่นมหาชนปาร์ตี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีการเล่น เวฟคลื่นด้วยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ มีดีเจมืออาชีพของเราชาวโคราช มา แสดงที่นี่ด้วยนะครับเพื่อนๆก็อย่างที่ได้พูดมานะครับใครใกล้อยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปเที่ยวที่นั่นได้นะครับ ในบรรดาถนนที่ขึ้นต้นด้วย ข้าวต่างๆนะเพื่อนๆก็เป็นถนนที่ตั้งชื่อเพื่อรองรับเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะเลยทีเดียวนะเพื่อนๆก็สำหรับเทศกาลสงกรานต์มหาสงกรานต์นี้นะครับก็ให้ทุกคนสนุกสนานกับกิจกรรมสงกรานต์ นะครับมีความสุขเดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ